ครับ Police Tero เอฟซีในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับมีสินทวีชัยหัตไทยรัตนกุลเป็นผู้รักษาประตูครับมีกำพลปฐมอัคกุลเป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับสี่คนใช้ไฮเพลวินปวีตันทัศน์เตมีปักจุนฮอง
เอาครับเกมเริ่มครับผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติครับให้สัญญาเริ่มเกมเป็น Ratchaburi เอฟซีนะครับในชุดเข้มบุกจากขวาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับแต่ออกสตาร์ทเกมก่อนแล้วเปิดเกมยาวเข้าใส่ทันทีเหมือนกันครับ โอ้ให้ให้แล้วไม่รู้กันตรงนี้เนี่ยอย่างสอดขึ้นมาได้แล้วได้เปิดตัดเข้ามาก็ไม่ผ่านปวีได้โอกาสยิงไปตรงตัวกำพลนะครับโอ้โหทักทายตั้งแต่นาทีที่สองครับเทโร
แต่ว่าดูช็อตแก้ไขครับโอ้มาสุดเส้นแล้ว cut back มาเคลียร์ไม่พ้นนะครับปวีโอ้ได้สองแต่ว่าบอลยังไม่แรงพอเลยครับ มีช่องโหว่เหมือนกันครับจังหวะสกัดซึ่งก็
ต่อพลิกของอานนท์ ให้ไม่แม่นนะครับ มาครับตรงนี้ลุยเข้ามาแล้วครับจังหวะลุยของณัฐวุฒิได้จบเหมือนกันครับเทโรโอ้โหบุกต่อเนื่องเลยครับต้นเกม
สปีดต้นเนี่ยฉีก โอกาสยิงผลที่สามแล้วครับยังไม่ถึงห้าทีแรกเลยไม่ล้ำหน้าเลยครับเติมมาแล้วกดซ้ายโอ้โหแต่ว่าหลุดกรอบไปแบบได้ลุ้นเลยครับก็สอดมาสวยมากครับ เล่นกับลายของกองหลัง Ratchaburi ได้ ดีเลยครับ โอ้แต่ขาดด้วยของ
เอาครับผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติให้สัญญาเริ่มเกมครึ่งหลังนะครับเป็น Police Tero ได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ เกมน่าจะสนุกขึ้นนะครับในครึ่งหลังครับ บอลทุ่มของทีมเยือนครับ Ratchaburi ราฟาเอลแยนเซ่น ทุ่มไกลตรงนี้เข้าไปแล้วเดเล โดนบางไว้หน่อยครับไปตรงตัวของสินทวีชัยด้วย
ก็เจอกันอีกแล้วคู่นี้โอ้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว เจอใบเหลืองไปด้วยเลยครับ เหลืองแรกของ Ratchaburi ครับ
เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับ เป็นการเล่นสองจังหวะแล้วยิงของซิดิเบ้โอ้ไม่เป็นประตูครับ โอ้โห เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าเป็นโทษโดยอ้อมนะครับ
เสียเลยครับซิดิเบ้กะเน้นกดไปเสาแรกครับโอ้โหเน้นมากไปหน่อยนึง บอลบดไปนิดเดียวครับก็อาจจะต้องเล่นสิบคนไปก่อนนะครับ Ratchaburi เดี๋ยวรอสัญญาณผู้ตัดสินครับ
อืมให้เหลืองนะครับ คือไปมีมีสิทธิ์ที่จะดูในเรื่องของ วี อาร์ แดงหรือไม่แดงแต่ว่าถ้า โดนเหลืองไปนะครับทางด้านของอิมแจฮยอก
ก็มีศอกที่ไปกลางจริงๆนะครับ
จักรพันธ์เปิดบอลโค้งไม่ผ่านเฉลิมศักดิ์อัคคีครับ ลาเฟลยันเส้นยันเส้นมีโอกาสได้ซัดลูกนี้โอ้โหบอลพุ่งแรงแต่ไม่ตรงกรอบครับ
ปริ้นหลังเท้าไปหน่อยเดียว จังหวะใหญ่ครับโอ้แข็งแกร่งจริงๆยิงมาบอลสาย
ณัฐวุฒิ บุญสุวรรณ ขยับด่วนกับราฟาเอลยันเส้น หวางซ้ายโค้งตรงนี้ได้มองจ่อจอบอลชนเสาครับยศศักดิ์ชวนะโอ้โหไม่เป็นประตูครับเทโรยังยังได้อยู่แล้วซัด ชนชนอีกทีหนึ่งแล้วซัดอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับสะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากณัฐวุฒิ บุญสุวรรณนะครับ
นาทีเจ็ดสิบสองเลยครับโอ้ต้องยิงทีเดียวสามครั้งเลยครับในเพลย์การบุกของเทโร กว่าจะได้ประตูขึ้นนำครับ ณัฐวุฒิ มูลสุวรรณครับ โหม่งมาชนเสาเลยครับช็อตแรกยศศักดิ์แล้วเคลียร์ไม่ดีครับอัดมาชนคานครับ ณัฐวุฒิจังหวะยิงมาหืมไปตรงตัวด้วยนะครับ คือจังหวะ ปัดเนี่ยมันปัดไม่ออกจริงครับระยะมันใกล้ครับ โอ้โห เต็มที่แล้วครับกำพล มันจ่อมากๆเลยครับโอ้เอาแรงเข้ามาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำได้สำเร็จครับ
ลุ้นกันจังหวะนี้นาทีสุดท้ายไม่รวมช่วงทดเวลาครับจักรพันธ์เปิดโค้งเข้ามาโค้งเข้ามาตรงนี้ได้มงได้มงโอ้โห ยังคว้าได้ทันครับสินทวีชัย
เป้าอยู่ที่ปาจุนฮองเลยครับเลยครับ สามประตูฤดูกาลนี้มาจากลูกหม่งหมดเลยแต่ว่าหม่งแล้วมัน
สิริเบ้เปิดบอลโค้งไปเสาสองเสาสองอู้ได้มงแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับเป็น Police Tero ครับเฉือนเอาชนะ Ratchaburi เอฟซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ประตูชัยก็มาจากทางณัฐวุฒิ มูลสุวรรณนะครับนาทีเจ็ดสิบสองครับ